พุทธวจนะฉบับสังโยชน์หน้าที่ 7 ความเพลินคืออุปาทาน ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้ว ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริง ก็ภิกษุ ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งอะไร คือ ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริง ซึ่งความเกิดและความดับแห่งรูป ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริง ซึ่งความเกิดและความดับแห่งเวทนา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริง ซึ่งความเกิดและความดับแห่งสัญญา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริง ซึ่งความเกิดและความดับแห่งสังขาร ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริง ซึ่งความเกิดและความดับแห่งวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย อะไรเป็นความเกิดแห่งรูป อะไรเป็นความเกิดแห่งเวทนา อะไรเป็นความเกิดแห่งสัญญา อะไรเป็นความเกิดแห่งสังขาร อะไรเป็นความเกิดแห่งวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ย่อมเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำสรรเสริญ ย่อมสยบมัวเมาอยู่ ก็บุคคลย่อมเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำสรรเสริญ ย่อมสยบมัวเมาอยู่ ซึ่งอะไร ย่อมความเพลิน ย่อมพร่ำสรรเสริญ ย่อมสยบมัวเมาอยู่ ซึ่งรูป พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเอง วันคืนล่วงเลยผ่านไปผ่านไป พวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์พร้อมด้วยความไม่ประมาท ตั้งอยู่ในศีล ในธรรม ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเถิด จงมีตนเป็นประทีป จงมีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลย จงมีธรรม มีศีล เป็นประทีป จงมีธรรม มีศีล เป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่น อย่ามีเพื่อนสองเป็นที่พึ่งเลย ธรรม แม้เป็นเพียงเศษเสี้ยวพระธรรม ก็ควรค่าแก่การศึกษา ค้นคว้า หาความรู้ และนำไปปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติศีล ปฏิบัติธรรมเองเท่านั้นที่จะรู้แจ้งชัดได้ด้วยตนเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้คุณแม่หนิงสีวลี หรือคุณแม่อือ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาต่อกันที่พุทธวจนะฉบับสังโยชน์หน้าที่ 8 ค่ะ